สวัสดีครับอยู่กับผมในเกม Limbo นะครับ โอเคปะต่อกันเลย โอ้ยไม่อยากรู้เลยต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ โอ้ยรันทดจริงๆ โอ้ยกระโดดได้ อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันชาร์จได้ด้วยกระโดดอะอันนี้กดนิดนึงนะ อันนี้กดค้างไว้ นี่มันกระโดดได้ไกลกดค้างไว้ โอเค โอ้โห ช้าช้าไม่ต้องรีบ ย่าโอ้ย อย่าบอกนะจะมีแมงมุมไล่เราอะ คือผมไม่อยากคิดแบบนั้นเลย ลองคิดดูโดนแมงมุมไล่อะ โอ้ยโอ้ย ครับ เฮ้ยอะโอ้ยโอ้โห โอ้โห เอ้ย ดัน เฮ้ยดันได้ด้วย โอ้โหนี่ขนาดอยู่ในอยากได้นะ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้ยโอ้ย ขอโทษ ไม่ตั้งใจ อ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับ อย่าพึ่ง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 ถอย โอ้ย เต็มหัวเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้ย เกมนี้ตายเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด แต่บางครั้งตายบ่อยก็ไม่ดีนะ โอ้โห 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 โอ้ยช้าๆเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยนั่นไงว่าและมันต้องมา มันต้องตามหาเราโอ้โห เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าถอยมากอย่าถอยมาก เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคพร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะ เฮ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยเอา ไอ้ โอ้ยติด บอกแล้วตายเป็นเรื่องปกติเกมเนี้ย โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ รันทดจังชีวิต ต้องมาตายซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่เดดลูปนะ เดดลูปคือตายเริ่มใหม่หมด อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้นั่งสมาธิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยโอ้ย ช้าๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อย่าถอยไปมากนะ โอเคโอเคใกล้ได้ใกล้ได้ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว โอเค ไป เย่เรียบร้อยอ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวเขารีบลุกรีบลุก เร็วเร็วเร็วเลย อยากได้ติดอยู่เลย โอ้ยอยากได้ติด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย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  เฮ้ยพี่ อ้าว ตายเฉยเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายเฉยเลย อะไรเนี่ย นั่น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 ไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว มันเอาไว้ล่อมันเอาไว้ล่อ เอ้ย เฮ้ยเอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช้าไม่ต้องรีบ เร็วเร็วเร็วสูงกว่านี้สูงกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมเล่นมือเดียวนะไม่ได้เล่นสองมือ อ่ะ โอเคเดี๋ยว รีบไปรีบไป แต่สุดท้ายเกมนี้มันก็ต้องเล่นสองมืออ่ะคือมันต้องเอานิ้วกด control ครับแต่ โอเคเดี๋ยว อ่ะโห สุสานเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 พูด เฮ้ย โอ้โห นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยอะไร โว้โว้ วิมีเชือกด้วย เสียวฮะ โอเคต่อเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโหน้ำเฮ้ยโหเกือบเสียบตูดแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้เพลงโคตรบิวอ่ะ คือมัน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยคน อันนี้อะไร ตีอ่ะ อ๋อ โอเครู้แล้ว จ้า อ๋อมันใช้ไอ้นี่ เหมือนมีค่ายเลย น้ำ ครับ โอเค อะไร อีก โอ้โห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 ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน โอ้โหชัดเจน เป็นไฟเลย ทำไมอุปสรรคแต่ละอย่างมัน อะไรเนี่ยมีอีกเหรอโอ้ยโหมีอีกมีอีก มีอีกมีอีกเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้ว กระโดดได้กระโดดได้ เฮ้ยอย่านะอย่านะ โอ้โห เฮ้ยมันจะไปไหนกันนะ ต่อด้วย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป จะไปไหนกันฮะ เร็วเข้าเร็วเข้าขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยไป เร็วเข้าเร็ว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  หรือว่าเป็นชาวบ้านมาฆ่าแมงมุม เป็นไปได้ โอ้โห โอ้ โหศพ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ อืม อืม อู้เสียวเหมือนกัน เสียวเหมือนกันเชือกเชือกเอ้า เฮ้ยไปไหน รอด้วย โอ้โหเหมือน มันเหมือนวัดร้างเลยอะ เฮ้ยอันนี้มัน ไม่ใช่ค่ายอะ คือเหมือนวัดร้างมากกว่า โอ้ โอ้โหโคตร เจ๋งมาทำมาดีเหมือนกันนะ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหไอ้บ้ายังไม่เลิกอีก โอ้ย โอ้ โอเครีบไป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  คือคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอพูดอะไรแป๊บหนึ่งนะ ที่จริงเกมเนี้ยผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งถ้าเกิดผมรู้ทางหรืออะไรยังไงขออภัยด้วย เพราะว่าตอนเด็กๆผมเคยเล่นแต่ว่ายังไม่ได้เอามา cast chapter หรือเท่าไหร่ นี่เราผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ โอเครีบไปรีบไป แมงมุม อะไรเนี่ย ไปเดี๋ยว เอาขึ้นไม่ได้หรือว่าต้องแมงมุมมารับน้ำหนัก โอเคมาเลยมาเลย พร้อมนะ เอ้ยอ่ะเฮ้ยโอ้โห รู้สึก เอาทันได้ปะเฮ้ยไปขึ้นไปขึ้นไป เร็วๆอ๋อ วิ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเห็น อ่ะพร้อมนะ โอเคเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เนี่ยเฮ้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 ยโอ้โห วิโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือที่จริงผมก็เคยเล่นมาแล้วเกมเนี้ย แต่ว่าเท่าที่ คือยังไงอะ ผมเคยเล่นมาแล้วเกมเนี้ยแต่ว่าจำไม่ค่อยได้ ก็ดูว่าเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำเล็กๆน้อยๆแล้วกัน โอเค ไปต่อไปต่อ โอ้ โหมีลมด้วย เฮ้ยอย่ามีผีนะ จ้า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  โอเครีบไปรีบไป เขาคือเด็กชายผู้พิฆาตแมงมุมนะครับผม โอ้โห เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห คือมันยิ่งเล่นแล้วมันยิ่งอยากค้นหา ไว้เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้นี่ยังไม่ตายเหรอ อ่ะ ไป เฮ้ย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  ไปดึงได้ดึงได้ ดึง อี อีโอ้โห ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องขยับเลย โอ้แมงมุม ไป แมงมุมผมว่ามันแปลกๆอ่ะคือมันเหมือนหัวเด็กเด็กทารกอ่ะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เนี่ยดูส่วนหน้ามันดิเนี่ย มันเหมือนเด็กมากนะหัว คือโอ้โหมัน ยี่มือเมือกด้วย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปครับ ไอ้รีบไปรีบไปรีบไป โอ้เจ๋ อุ้ยนก โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้กล้ากล้ากล้าด้วย ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน จะลองไปไล่นกดู ครับไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า อีก้าอีก้า ได้ ไปเลยไปเลยเฮ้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 ย อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบต้องใส่เมื่อกี้ ไปดัน เอามาทำไมนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ๋อ โอเคดีนะที่แบบมา เฮ้ยเลยเอาไม่ได้อีก เร็ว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  อ่ะโอเค มันเหมือนค่ายอ่ะ คือมันเหมือนวัดล้างไหมมันก็ไม่เชิงอ่ะ เกมนี้มีใน Steam หาซื้อได้แต่ว่าตอนนั้น Epic มาแจกฟรีไงผมก็เลยกดรับมา หุ้ยหนอน อะไรเนี่ย หนอนผีเสื้อ เว้ย โอเคโอเค อุ้ยอะไรเพลง เองอุ้ยหนอน โอ้ อุ้ยโอ้โหตาย โอ้ โห ตายอย่างนี้เลย เย่ ศพนี่หว่า เฮ้ยดึงได้ดึงได้ศพดึงได้ โอเคดึงมาทำไมเนี่ย ดึงได้ดึงได้ โอเคโอเคมา ดึงมาทำไมเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวลองก่อน test ก่อน test ก่อนไปเลย นั่นไงว่าแล้วโอ้โห ดีนะ test ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อุ้ย อุ้ยโห โหมันกินหนอนน่ะ โห เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนโดนหนอนแล้วโดนบังคับมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โห เกือบไปแล้ว โห อะไรเนี่ย ลองดิ เป็นไงอุ้ยโอ้โห โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนเลย โอเคเดี๋ยวรีบไปรีบไป เอ๊ะ เนี่ย แสดงว่าอันนี้เป็นกับดักแน่นอนเนี่ย โอเครีบไปอุ้ย โอ้โห ลูกดอก เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้ยะเฮ้ย มาตามได้มาตามได้ เฮ้ยโอ้โหลืมเฮ้ยลืมไปโอ้โหอันนี้ลืมไปอันนี้มันโห ลืมไปห้ามเหยียบนี่หว่า เฮ้ยอะ โอเคมา ไปเลยไปเลย ไอ้ นี่แน่ มาเร็ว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  ลืมไปอันนี้ห้ามเหยียบ โอเคครับอ่ะช้าช้าช้า เร็ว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  มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โอ้แบน แต่เลย โอ้มัน เกือบไปแล้วดีนะ เป็นไงบ้างเละไปแล้วมั้ง เออรีบไปรีบไป คือเหมือนเกมมันต้องการจะสื่อถึงอะไรสักอย่างอะ โอ้โหอะไรเนี่ย โรงงานหรือ อุ้ย เฮ้ยเป็นโรงงานแล้วหรือเนี่ย มันผิดปกติอะ อันนี้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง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  พึ่ง ไปเครื่องจักรนี่หว่า โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ